Welcome to ทำมาหาเรื่อง podcast.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการทำมาหาเรื่อง รายการที่คุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้แต่ไม่อยากถาม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ทำมาหาเรื่องนะครับ episode นี้ก็เป็น episode พิเศษนะครับ ที่เราทำร่วมกับหอการค้าขอนแก่นนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรครับน้องซัน
อ่ะสำคัญเลยก็คือว่าผมมีคำถามตลอดเวลาเนาะผมเป็นนักธุรกิจทำการค้าในขอนแก่นเนี่ยแต่ก็ยังไม่ค่อยรู้จักว่าหอการค้าขอนแก่นนี่คือใครแล้วล่าสุดก็ได้เข้ามาร่วมเป็นกรรมการมาทำงานกับหอการค้าก็เลยคิดว่าเป็นสิ่งดีๆสำหรับนักธุรกิจการค้าขอนแก่นไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่เนี่ยที่ยังไม่รู้จักหอการค้าเนี่ยได้รู้เนาะ
อืม
วันนี้ก็เลยเชิญนะครับตัวจริงเสียงจริงนะครับเฮียอีทนะครับประธานหอการค้าคนล่าสุด
เออ คนล่าสุดเลยใช่นะครับ
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
ครับ ครับ
ชาญณรงค์บุริตระกูลนะครับ เพื่อนๆน้องๆพี่ๆเรียกกันว่าอีทนะครับ เพิ่งรับตำแหน่งประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่นครับ สดๆร้อนๆ
อืม
ก็ขอบคุณมากนะครับที่ชวนกันมาคุยในวันนี้ครับ
โอเคเยี่ยมอ่ะเฮียโอเริ่มก่อนเลยอยากรู้อะไรเกี่ยวกับหอการค้าอะไรเป็นจุดสำคัญ
จริงๆต้องถามอย่างแรกเลยว่าจริงๆหอการค้าเราเนี่ยคนทั่วไปน่าจะไม่รู้นะว่ามันมีไว้เพื่ออะไร
ใช่
อ่ะอีสั้นๆนิดนึงครับว่ามันมีไว้เพื่ออะไร
สั้นๆนิดเดียวเลยนะครับ
สั้นๆนิดเดียวเลยฮะ
อ่าใช่ใช่
เป็นตัวแทนของพวกเราครับ คนทำธุรกิจคนการค้า เราไม่เคยมีหน่วยงานที่เป็นส่วนรวมของพวกเรานะครับ
อืม
เราทำธุรกิจอาจจะมองว่าตัวใครตัวมัน
อ๋อ
เราก็ทำการค้าก็ดีแล้วนี่แต่เวลาที่ทุกคนจะต้องคุยรวมกันนะ
อืม อืม
ว่าเราจะเอายังไงดี เราจะไปคุยกันที่ไหนครับ แล้วใครจะเป็นตัวแทนเราครับ
อืม
แล้วถ้าภาครัฐอยากมาคุยว่านโยบายแบบนี้ดีไหม อนาคตจะเป็นอย่างนี้ ภาคธุรกิจ ภาคเศรษฐกิจต้องการหรือเปล่า เขาจะคุยกับใครครับ
อืม
แล้วถ้าเราจะส่งเสียงไปบอกว่าเรามีปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจการค้าต้องการเสนอแนะแบบนี้
อืม
ต้องการความช่วยเหลือทางการเงิน ต้องการอยากที่จะสร้างตลาดสร้างความร่วมมือ คนภายนอกมาถึงจังหวัดขอนแก่น เขาต้องมีที่คุยด้วย ต้องมีตัวแทน
อืม
อันนี้ผมว่าเป็นบทบาทที่สำคัญที่สุด ที่เหลือก็เป็นเรื่องของบริหารจัดการว่าเราจะรวบรวมสมาชิกได้อย่างไร แล้วเราตั้งใจที่จะตอบสนองความต้องการของทุกคน
อืม
แล้วก็รวมพลังกันยังไง เพื่อที่จะไปไฟท์ให้มันได้สิ่งที่เราต้องการกลับมานะครับ
อืม
อ่า
ฟังดูแล้วเหมือนสสเนาะเหมือนกับว่าเราอ่ะก็ต้องแบบว่าไปเลือกสส
<laughs> อ่า
แล้วสสก็จะแบบว่าไปไปมีสิทธิ์มีเสียงในสภาใช่ไหมแล้วก็ไปทำตามความต้องการของประชาชนที่อยู่ในเขตนั้น
อ่า ของเรา
โอ้ฟังดูยิ่งใหญ่
เอางี้ <laughs> แต่จริงๆแล้วโอเคสำหรับผมเนาะก็ฟังดูดีแหละอ่ะมีตัวแทนนู่นนี่นั่นแต่สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันยังห่างไกลอ่ะ
ๆอ่า
อ่ะถ้าถ้าถ้าเป็นง่ายๆเลยผมอ่ะสมมติสมมติผมเปิดร้านกาแฟอ่ะ
จริง ครับ
อ่า
ร้านกาแฟเล็กๆเลยหลังมอก็ได้แล้วผมอ่ะ
อืม
ควรจะเข้าหอการค้าไหมแล้วเข้าไปแล้วผมได้อะไรเฮ้ย
เออ อืม
ยกตัวอย่างได้ไหมอ่ะ
อ๋อ ควรจะเข้าไหมวันนี้มาเพื่อที่จะชวนให้ทุกคนเข้านะครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ต้องเข้านะครับ
อ่าแต่ผมเป็นร้านกาแฟเล็กๆนะเฮียเข้าเข้าไปแล้วผมได้อะไร
เออ
ครับ
อ่า
ก็ผมคิดว่าเรื่องของความร่วมมือเนี่ยมันไม่จำกัดว่าจะรายใหญ่หรือรายเล็กไม่จำกัดว่าจะเป็นการค้าประเภทไหนนะครับ
อืม อืม
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเรามุ่งมั่นต้องการที่จะทำความก้าวหน้า ปัจจุบันนี้เลี่ยงไม่ได้เราทำงานร่วมกับคนอื่นเราพึ่งพาคนอื่นแล้วเป็นธุรกิจเราก็ต้องแข่งขันกับคนอื่นนะครับเราเคยอยากรู้จักเพื่อนคู่ค้าไหมครับว่าเขาทำยังไงคิดยังไงอยากหาคู่ค้าใหม่ๆเราอยากรู้ไหมว่าคู่แข่งคิดอะไรทำอะไรอยู่อะไรกำลังจะมาเปลี่ยนแปลงในสภาพบ้างนะครับแล้วเราอยากแข่งกันแบบไม่รู้จักกันหรือแข่งแบบรู้จักกัน
อืม อยากนะอยาก
ถ้าเกิดว่าเราสามารถสร้างสิ่งแวดล้อมในการทำธุรกิจในการทำการค้าติดต่อสื่อสารแข่งขันกันได้
อืม
ให้เป็นบรรยากาศที่ดีผมคิดว่าทุกคนทำงานสนุกนะครับแล้วก็บางอย่างมันมีทุกโหมด
อืม อืม
แล้วก็โหมดช่วยเหลือเกื้อกูลมันก็มีนะครับถ้าเป็นร้านเล็กๆธุรกิจเล็กๆผมว่าเรามีโอกาสช่วยรายใหญ่ก็ได้นะครับรายใหญ่อาจจะช่วยเราก็ได้นะครับในสายธุรกิจที่เกี่ยวข้องกันหรืออาจจะข้ามไปเรื่องเกี่ยวกับพวกมาตรการภาครัฐภาคส่งเสริมภาคแจกภาคอะไรต่างๆวันที่มาเนี่ยเขาจะมาหาศูนย์กลางกับตัวแทนก่อน
อ่า อืม อืม
อืมอืม
เพราะฉะนั้นคุณจะรับรู้ข่าวสารแล้วก็ไปลงชื่อจองสิทธิ์ร่วมด้วย
อืม อ๋อ
คนแรกหรือคนสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นมาตรการคนละ
โอเค อ่า
เออ
ครึ่งนี่เนี่ยรู้ก่อนล่วงหน้ามาครึ่งปีละ
อ๋อ
ตัดถนนบางรายการเนี่ยเรารู้ล่วงหน้ามาสองปีสามปีละ
อืม
นะครับ
อืม
ก็อันนี้เป็นเรื่องของภาพใหญ่
อืม
แต่ส่วนภาพเล็กก็คือส่งเสริมการค้าซึ่งกันและกันวันนี้คุณรู้จักผู้ค้าส่งวันนี้คุณรู้จักคุณ Delivery
อืม
อืม
หรือมีแพ็กเกจโปรโมชั่นที่รวมกันต่อรอง
อืมอืมอืม
นะครับผมว่าถ้าเราร่วมมือกันเนี่ยผลประโยชน์ทางการค้าตรงๆนี่เกิดกับตัวแน่นอนโอกาสพัฒนาตัวเองก็มีเพิ่มขึ้นอบรมสัมมนาฝึกฝนแลกเปลี่ยนไอเดียคู่แข่งครับ
อืม เฮียกำลังพูดง่ายๆว่าสมมติผมเป็นเจ้าของร้านกาแฟเล็กๆเนี่ย
อืมอืม
ไป
อืม
เป็นสมาชิกหอการค้าเนี่ยผมอาจจะได้ข้อมูลข่าวสารที่เร็วกว่าคนอื่นเนาะ
อืม อ่าใช่ผมก็ฟังมาอย่างนั้นเออ
อย่างเช่นคนละครึ่งเนี่ยก่อนหน้ารู้ก่อนคนอื่นเลยหรือว่าอาจจะสามารถเรียนรู้กลยุทธ์จากเจ้าใหญ่ๆอาจจะเป็นร้านกาแฟที่ใหญ่กว่าผมแต่ว่าเก่งมาก
เออ อืม
ไม่ได้มองว่าเป็นคู่แข่งเนาะอาจจะมองว่าเป็นพี่เลี้ยงใช่ไหมเฮียประมาณนั้นหรือ
อืมอืมอืม
อ่าฮะ
เปล่า
ใช่ผมเชื่อทฤษฎีว่าแข่งขันแล้วทุกคนแข็งแรงขึ้น
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นถึงเราทำการค้าด้วยกันแข่งกัน มันก็อาจจะดีทั้งคู่ก็ได้ดีกว่าเราทำคนเดียวแล้วก็ปวกปวกเปียกๆไปเหมือนเดิมเหมือน
อืม โอ้
เล่นกีฬา
อ่ะจริง
ใช่ไหมฮะยังไงทีมทีมเดียวกันยังไงก็ไม่เอากันจนตายแต่ว่ามีแพ้มีชนะเรื่องธรรมดาแล้วเราก็ปรับตัวไป
ใช่ใช่ อ่า อ่า
เอ่อ
นะครับ
ครับ
เรื่องเรื่องเรื่องข้อมูลก็เป็นอย่างหนึ่งอะเนาะแต่ว่าพูดถึงว่าแล้วถ้าพูดถึงว่าปัญหาทางการทำทำธุรกิจแหละครับเนี่ยอย่างเช่นผมทำธุรกิจแล้วมันไม่ค่อยดีหรือว่า
อืม
ทำธุรกิจแล้วเอ่ออย่างเช่นช่วงนี้เป็นโควิดเนาะ
ครับ
ก็การขายก็แย่ลง
อืม
ต้นทุนอะไรก็ยังเท่าเดิมอะไรเงี้ยไอ้ถ้าเรื่องอย่างเงี้ยหอการค้าสามารถช่วยพวกเราได้ไหม
อืมอืม
เอ่อช่วยได้แน่นอนเอาอธิบายซับซ้อนแบบไหนดี Prisoner Dilemma
อืม
อันนี้รู้ไหมถ้าเราจะอยู่ในช่องที่ไม่รู้จักกันแล้วแข่งขันกันยังไงก็ได้ผลที่แย่กว่าเปิดเผยและร่วมมือได้ผลรวมที่ดีกว่า
อ่า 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 อ่า
ดีกว่า
อืม
ดีกว่าต่างคนต่างทำไม่รู้แล้วผลประโยชน์ส่วนตัวขัดแย้งกัน
อ
อย่าลืม
อืม
ื
ว่าเอ่อหนึ่งบวกหนึ่งมันเป็น
ม
มากกว่าสองเพราะ
อืม
อืม
ว่าต่างคนต่างแข่งปรากฏว่าดีทั้งคู่อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น
อืมอืมอืม
อืม
ได้จากการร่วมมือ
อืม
นะครับส่วนเรื่องพึ่งพาไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นส่วนลดส่งเสริมการขาย
อืม
แล้วก็สิ่งสนับสนุนอื่นๆต่างๆก็ทำกันได้นะครับแล้วก็เป้าหมายร่วมกันนะครับสมมติเรามีทีมเดียวกันเป้าหมายร่วมกันวันนี้มาคุยปั๊บ
อืม อืม อืม
ผมชวนมาหลายคนแล้วบอกมาช่วยกันเราจะเป็นทีมขอนแก่น
อืม อืม
วันนี้เราจะแข่งกับใครครับ
อืม อืม
ผมไม่แข่งกับร้านกาแฟข้างๆผม
อืม
อ่า
ไม่แข่งกับไอ้อำเภอข้างๆจังหวัดข้างๆมันต้องมีเป้าหมายอะไรสักอย่างที่เราอยากจะไปแข่งแล้วก็ชวนมา
อ่าอ่า อ่า
อืมอืม
อ่าอ่า
อันนี้จินตนาการเลยนะครับเพราะว่าคุณทำธุรกิจอะไรคุณต้องมีจินตนาการของคุณเอง
อืม อืมอืมอืม
ผมเชื่อมั่นว่า
อืม
ในธุรกิจการค้ายุคปัจจุบันไม่มีใคร ไม่รู้อะไรเลยมันเป็นไป
อืม
อืม
ไม่ได้เพียงแต่ไอ้ที่รู้กันน่ะเอาจะมาแลกกันไหมจะมาบวกกันไหม
อืมอืม
มันก็จะได้ผลทวีคูณ
อืม อืม
ถึงฟังดูแล้วก็แบบว่าเออดูแล้วมันยิ่งใหญ่เนาะคือแทนที่จะมามองว่าทุกคนเป็นคู่แข่ง
อืม อ่า
จริงๆเราต้องบอกว่าเราต้องร่วมมือกันเพื่อสู้กับคู่แข่งข้างนอกใช่ไหมฮะ
อ่า อ่าอ่า
ส่วนสำหรับคนที่ไม่รู้จัก Prisoner Dilemma นี่ผมอธิบายสั้นๆนิดนึงเผื่อคนฟังแล้วอาจจะไม่เข้าใจเรื่องจริงก็คือ
อ่าอ่า อ่าอ่าดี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 
มันก็คือเหมือนกับว่ามีนักโทษสองคนอ่าก็คือ
อ่า
ถ้าบอกว่าถ้ายอมถ้ายอมสารภาพทั้งคู่ก็จะติดคุกเอ่อห้าปี
อ่า อ่าอ่า
อ่าแต่ถ้าคนใดคนหนึ่งสารภาพจะจะคนที่สารภาพ
อ่า อ่าติดคุกสองอีกคนหนึ่งเป็นสิบอ่า
จะติดคุกสิบปีอ่าสองปีสิบปีแต่ถ้าไม่สารภาพทั้งคู่ก็คือไม่ติดเลยอ่าคำถามก็คือ
โอเค อ่า อ่า อ่าอ่าโอเค
คุณ อยากเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย
อ่าคุณคุณน่าจะรู้จักกันไว้เนาะ
เออเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดคุณไม่รู้จักกันเลยเนี่ยคุณก็ต่างคนต่างลดราคาต่างคนต่างทำธุรกิจแบบเรียกว่า
อ่า อ่า
แข่งกันเจ๊งเออแต่ถ้าคุณรู้จักกันก่อนใช่ไหมอาจจะมาคุยกันเรื่องของปัญหาแล้วก็อาจจะมาแชร์ในเรื่องของตลาดแชร์กันเรื่องของข้อมูลแล้วก็
อ่าอ่า อ่า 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 อ่า
ช่วยกันพัฒนาเข้าใจอันนี้คือผมเข้าใจยี่ถูกไหมฮะ
โอ้โห เก่งมากอธิบาย
อ่า ถูกต้อง
ทฤษฎีนี้ได้ภายในสองนาที
อ่าชัวร์ชัวร์ ไม่แน่ในอนาคตอาจจะชวนเฮียมารีวิวหนังสือเล่มนี้เนาะเออหรือว่าทฤษฎีเล่มนี้จริงๆแล้วมีอีกหลายทฤษฎี
<laughs> อ่าใช่ อืม
อันนี้เป็นเป็น point ที่สำคัญเนาะก็คือว่าผมทำธุรกิจแรกๆเนี่ยก็เป็นประเภทแบบเฮ้ยฉันเก่งอะนู่นนี่นั่น
โอเค อืม
พอทำไปสักพักเนี่ยมีเจอแต่ปัญหาแล้วก็เริ่มเรียนรู้ว่าเมื่อไปหาเฮียพี่ๆไม่ว่าจะกรุงเทพขอนแก่นเริ่มถามก็จะเริ่มรู้มากขึ้นแล้วการที่มารู้จักเฮียพี่ๆในหอการค้าเนี่ยคือ
ครับ
ก็ทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ด้วยเนาะใช่ไหมเฮียครับ
มุมมองเรากว้างขึ้นอ่าจริงจริงอืม
ครับจริงครับทั้งสองมิติเลยครับก็ผู้ใหญ่เขาจะสอนบอกว่า
ครับ
เออเวลามีปัญหาอะไรถามผู้ใหญ่ก็ได้นะผู้ใหญ่เขาเคยเจอมาก่อนเขาตอบได้ในคำเดียวเลย
อืม
นะครับ
ทันที
แต่ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่เราก็อยากถามว่าเออไอ้พวกแบบนี้เดิมๆเนี่ยตอนนี้มันจะเปลี่ยนไปยังไงอาจจะต้องมาถาม
อืม
วัยรุ่น
อ่าวัยรุ่น
วัยรุ่นเออ
รุ่นใหม่แล้วก็แลกเปลี่ยนกัน
อ่าอ่า อ่าก็เป็นการแลกเปลี่ยน
คือความสวยงามก็อยู่ที่แลกเปลี่ยนและพึ่งพากันนะครับ
ใช่ เท่าที่ผมรู้มาเนี่ยเป็นสมาชิกหอการค้าเนี่ยได้รับประโยชน์อย่างอื่นด้วย
อืม
มีอะไรบ้างเฮียยกตัวอย่างหน่อยอันนี้ผมไม่ได้มาแบบมานั่งอวยนะ
เออเออแต่เราอยากรู้จริงๆเราอยากรู้จริงๆอืม
แต่ว่าผมเพิ่งผมเพิ่งรู้ผมเพิ่งรู้ยกตัวอย่างเช่นผมไปพายคอฟฟี่บ่อย
ครับ
อืม
ผมก็เพิ่งรู้ว่าถ้าเป็นสมาชิกหอเนี่ยได้ลดสิบเปอร์เซ็นต์
กินราคาเต็มมาตั้งนาน
ครับ
ผมกินราคาเต็มมาตลอด
ฮะฮะฮะ
<laughs>
ก็ความช่วยเหลือกันระหว่างเพื่อนร่วมค้าอย่างนี้มีเยอะครับแล้วก็ทุกคนก็มุ่งหวังว่าให้ขอนแก่นเป็นเมืองน่าอยู่เมืองที่ทำธุรกิจทำงานค้าขึ้นนะครับบรรยากาศการพูดคุยติดต่อที่ดีนะครับก็หอการค้าขอนแก่นมีสิทธิประโยชน์แลกเปลี่ยนส่วนลดของแถมเป็นประจำเป็นเป็น
ใช่ อืม
เป็นเรื่องธรรมดานะครับก็ถามหาส่วนลดถามหาของแถมได้มีเยอะบางอันเซอร์ไพรส์ไม่รู้ในโรงแรม
อืม อืมอืม
ก็โรงแรมก็ส่วนใหญ่ก็ไม่เดินไปบอกว่าตัวเองจะลดเท่าไหร่
อ่ะชัวร์
ถูกถูก
แต่ถ้าสมาชิกมาถามว่าเป็นสมาชิกหอการค้าได้ลดด้วยหรือเปล่าเขาก็พลิกๆดูแล้วก็บอกอ้าวได้เท่านั้นเท่านี้เลย
ชัวร์
อืม
ร้านอาหารในร้านนะครับ
อ่า อ่า
ค่าสมัครสมาชิกหอพันกว่าบาทมีคนเคยเทียบว่ากินข้าวสองมื้อก็คุ้มละ
อืม
จากส่วนลดที่ได้นะครับแล้วก็หอการค้าไทยก็อีกส่วนหนึ่งที่เป็น
อ่า
network ระดับประเทศนะครับ
อืม
คือความแข็งแรงของเศรษฐกิจการค้าเสรีเนี่ยก็คือว่ามันต้องมีผู้ประกอบการค้าที่เสรีมีความรู้แล้วก็มีความเอาใจใส่สังคมแล้วก็ร่วมมือกันแบบนี้นะครับนอกจากหอขอนแก่นก็จะมีหอจังหวัดอื่นนะครับทั่วประเทศแล้วก็ไปรวมกันที่หอการค้าไทย
อืม
เป็นสภาหอการค้าไทย ก็จะมีแคมเปญแบบนี้แลกกันข้ามจังหวัดนะครับได้จากผู้ประกอบการแบบนั้นแบบนี้ก็มีมีเยอะครับและตอนนี้ ก็รวบรวมมาเป็นแอป ตอนนี้ก็สร้างกันนะครับมี ที ซี ซี Link แล้วก็มี
อืม
เค เค ซี ซี Link นะครับจากที่เราเคยเห็นส่วนลดว่าอ้าวใครเห็นก็ได้ต่อไปมัน
อืม
อืม
จะถูกเฉพาะเจาะจงลงไปว่าคุณเป็นสมาชิกจริงหรือเปล่า
อืม
แล้วก็คุณจะได้อะไรแล้วก็ตรวจสอบได้นะไม่ใช่ส่วนลดที่ให้ทั่วไป
อืม
ก็คนให้ก็จะกล้าให้มากขึ้นคนได้ก็จะคุ้มค่ามากขึ้นแล้วก็ตรงกับตัวเองมากขึ้นครับ
โอเค แต่ประเด็นวันนี้ที่เฮียอีทมาออกพอดแคสต์เนี่ยก็คือว่าอยากรู้ว่าเฮียอีทเนี่ยทำไมอยากออกพอดแคสต์เพราะจริงๆตัวผมเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าหอก็คือหออยู่ค่อนข้างสูงผมจับต้องได้ยากมาก
อืม
แต่ประเด็นสำคัญเนี่ย หอการค้ากำลังจะทำอะไรปีนี้ทำไมเราต้องต้องเปลี่ยน
อืม
ครับ หอการค้าปีนี้นะครับก็ชักชวนกันเลยครับเราอยากเป็นตัวแทนจริงๆที่คุณมานั่งคุยแล้วก็มีช่องทางติดต่อสื่อสารจริงๆเรามีอะไรพูดพูดไปแล้วมีคนได้ยินแล้วก็สนใจ
อืม
เราอยากรู้เรื่องอะไรหรือว่าคุณมีปัญหาอะไรอยากมีเสนอแนะอะไรบ้างซึ่งมันมีเต็มไปหมดเลยครับอยากให้มันรวมศูนย์มาที่นี่แล้วเราประมวลผลแล้วก็คิด กับกรรมการนะครับที่พยายามสร้างทีมงานแล้วก็เอาไปหาวิธีแก้ปัญหาซิว่ามันจะช่วยกันทำได้ยังไงให้ทุกอย่างดีขึ้นบางอย่างเป็นเรื่องแก้ปัญหานะครับบางอย่างเป็นเรื่อง สร้างสรรค์เรื่องใหม่ไม่ใช่รอให้มีแก้ปัญหานะครับ
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์ร่วมกัน ก็ถ้าเราสามารถเชิญสมาชิกคุณภาพแล้วก็ทุกคน active นะครับแล้วก็กรรมการมีคุณภาพ active แล้วอยากมุ่งมั่นที่จะพัฒนาแล้วก็สร้างสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นให้ดีกับทุกคนเนี่ยบรรยากาศการทำงานมันจะสนุกมากเลย แล้วมันก็จะดีกับธุรกิจของทุกๆคนดีกับชีวิตของทุกๆคนเดินมามีเพื่อนฝูง
อืม
เดินออกไปก็ช่วยเหลือกันนะครับออกไปเป็นตัวแทนจังหวัดอื่นเราไปประชุมที่จังหวัดอื่นไปเจอเพื่อนจังหวัดอื่นแล้วก็ชมว่าโอ้โหคุณเยี่ยมมากเลยขอนแก่น เราทำเรื่องดีๆเหล่านี้เขารู้นะ
อืมอืม อืม
ก็เป็นความภูมิใจที่เราเคยได้นะครับ
อืม ใช่ครับใช่ครับ
ถูกครับเอ๊ะพอดีผมมานั่งฉุกคิดคำว่าเราเป็นหอการค้าขอนแก่นเนาะคำถามก็คือเฮ้ยจริงๆถ้าผมไม่ทำการค้าผมเป็นสมาชิกของหอการค้าขอนแก่นได้ไหมฮะ
เป็นได้ครับก็โดยนิยามกว้างของเราก็คิดว่าคนที่ประกอบธุรกิจพาณิชยกรรมการค้าอยู่อาศัยในจังหวัดขอนแก่นก็มามีส่วนร่วมได้นะครับ
อืม
ทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับ ก็
คือไม่จำเป็นจะต้องมีใบอนุญาตหอการใบอะไรนะเขาเรียกใบจดทะเบียนการค้าหรือใบจดทะเบียนบริษัทไม่จำเป็นต้องมี
อืม ครับ เอ่อเป็นได้ทั้งนิติบุคคลและบุคคลธรรมดานะครับ
อืม
อืม
ถ้าเกิดว่าส่วนใหญ่ประกอบการค้าก็มีใบพาณิชย์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเกณฑ์ของการค้านี่เราต้องการความร่วมมือในวงกว้างเพราะฉะนั้นเราไม่ได้เน้นเอกสารตรงนั้นเรื่องจดทะเบียนอะไรหรือเปล่าอันนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะครับ
อืมอืม อืม
ก็ขอให้บอกได้ว่าคุณอยู่ในขอนแก่นแล้วทำอะไรเกี่ยวข้องกับจังหวัด
อืม
อืม
ขอนแก่นนะ
อืม
คนจังหวัดอื่นอยากมาเปิดร้านค้าขายที่จังหวัดขอนแก่นก็สมัครได้แล้วก็ขอให้รู้ว่าอ๋อมามีปฏิสัมพันธ์กับเรา
โอเค อืม อืม
นะครับ
งั้นผมจะมองอย่างนี้ได้ไหมเฮียว่าหอการค้าเหมือนกับเป็นตัวแทนธุรกิจการค้าในขอนแก่นที่ช่วยสนับสนุนธุรกิจการค้าหรือคนที่อยากจะทำอยากมีส่วนร่วมในการแบบมีธุรกิจของตัวเองหรือทำการค้าเนี่ยให้ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างการช่วยกัน support กันใช่ไหมครับ
จริงครับ
แล้วก็เป็นตัวแทนไปประสานกับทางด้านนอกไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนจังหวัดอื่นนู่นนี่นั่น
อืมอืม
เพื่อให้เกิดประโยชน์ร่วมกันใช่ไหม
อืมอืม
อย่างที่เฮียได้อธิบาย concept เนาะ
ถูกถูกแต่ที่เมื่อกี้ผมมีคำถามนิดนึงนะ
อืม
แล้วถ้าสมมติว่าผมเป็นเป็นเด็กเพิ่งจบใหม่เนาะแล้วก็ยังแบบยังไม่มีการค้าง่ายๆแล้วกันยังไม่มีธุรกิจ
อืม
อือฮึ
เนี่ย
แต่อยาก
ถ้าแต่
ครับ
มี
อยากมีแต่อยากมีนะอย่างเงี้ยผมผมเข้ามาปรึกษาที่หอการค้าได้ปะ
ได้ครับถ้าเกิดว่าวันธรรมดามันจะเป็นแค่ตึกอาคารสถานที่ห้องประชุมนะครับ
อืม
แต่ถ้าอยากจะได้เนี่ยองค์กรมันมีชีวิตมีจิตใจมีสมาชิกมีกรรมการมีผู้อาวุโสแล้วก็มีคนหน้าใหม่
อืม
เราจะมีวงการคุยอย่างนี้เรื่อยๆนะครับคุณอยู่สมาชิกคุณก็จะอยู่บน list ที่ถึงเวลาเราจะเชิญเราจะตามเราจะคิดถึงคุณว่าอ๋อนี่ไงสมาชิกเรานะครับถ้าเกิดว่าไม่อยู่เราก็อาจจะมองเป็นภาพรวมๆว่าคงมีคนประเภทนี้อยู่มั้งอยู่เยอะมั้งแต่เราไม่เคยเห็นหน้าไม่เห็นค่าตา
อืม
เราก็พูดแทนแบบสมมติสมมตินะ
อืม
อืมอืมอืม
ครับ ก็อันนี้คือบรรยากาศที่มัน เกินกว่า physical แล้วอะมันเป็นลิงก์บางอย่างเป็น mindset บางอย่างเป็นไอ้ connecting บางอย่าง ซึ่งไม่เห็นหน้ากันบางทีแค่คิดถึงเราก็รู้แล้วว่าเราต้องไป represent แทนใคร
อืม
เราเคยมีเฉพาะพ่อค้าระดับกลาง หรือว่าบริษัทใหญ่ เวลาไป present เรื่องเศรษฐกิจเราก็จะไปคุยแต่เรื่องโอ้ยบริษัทใหญ่การจ้างงานอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราเห็นสมาชิกหรือกรรมการที่มาจากกลุ่มธุรกิจเล็ก ธุรกิจฟรีแลนซ์ธุรกิจรุ่นใหม่
อืม
คนรุ่นใหม่ไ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 ม่จำเป็นต้องไปอยู่บริษัทใหญ่ละเขาสร้างสรรค์งานกับธุรกิจได้ด้วยด้วยตัวเอง
อืม
ก็เราก็จะรู้ว่าอ๋อต่อไปความเป็นหอการค้าจังหวัดขอนแก่นมันไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่งนะ มันมีคนอีกตั้งหลายประเภท
ครับ
อยากเชิญชวนครับ ก็เราจะมีตัวตนแล้วเราก็มีตัวตนที่สมบูรณ์ครบทุกภาคส่วนด้วยกัน แล้วก็เอาข้อดีของทุกคนมารวมกัน แล้วก็สนับสนุนช่วยเหลือกัน ก็น่าจะเป็นภารกิจท้าทายนะครับ เราสร้างองค์กรสร้างภารกิจร่วม ก็ขอบคุณที่ได้กรรมการหลายคนเข้ามาร่วมกับเราในปีนี้นะครับ ทั้งพี่โอทั้งน้องซันนะฮะ
ครับ
ก็น่าจะมีอะไรดีๆตามมา
พอมาฟังอย่างนี้ผมกลับรู้สึกว่าจริงๆธุรกิจเล็กๆควรจะมาร่วมหอการค้านะเพราะว่าอะไรถ้าสมมติว่าคุณไม่มาร่วมหอการค้าเนี่ยแปลว่าก็จะมีแต่คนใหญ่ๆอ่ะเสนอไอเดียที่เขามีปัญหาของเขาขึ้นไปไง
ใช่ อืม
แต่ถ้าคุณเป็นคนเล็กๆแล้วคุณเข้ามาใช่ไหมคุณก็ได้มีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะเสนอปัญหาของคนตัวเล็กๆไง
อืม
เพื่อที่เวลาเขามีปัญหาหรือวิธีการแก้ปัญหามา
อืม
เขาก็จะไม่ได้แก้เฉพาะคนใหญ่ๆนะเขาก็จะแก้เฉพาะคนเล็กๆด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นจริงๆผมว่า
โอเค อ่าใช่
ทุกคนควรเข้าอ่ะถ้าไม่เข้าก็เหมือนกับเสียโอกาสไป แต่ที่ที่สำคัญคือผมเข้าใจว่าค่าสมาชิกรายปีก็ไม่ได้ไม่ได้แพงมากนะ
อ่า อ่ะก็เดี๋ยวอาจจะลองประสานดูเท่าที่ผมทราบดีก็ประมาณพันนิดๆเนาะแต่ว่า
ฮะ
anyway หลักๆก็คือว่าอย่าลืมนะครับว่าเรามาเล่าให้ฟัง
อืม
กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงแล้ว
อืม
episode ต่อไปเนี่ยผมก็ชวนเฮียอีทแล้วชวนคนอื่นแล้วว่าสิ่งที่ผมอยากรู้อย่างเช่นลงทุนในทองอย่างไรลงทุนในหุ้นแบบไหนดีเรามีเฮียเฮียเนี่ยที่เก่งแล้วก็ทำธุรกิจอสังหาเฮียโอเองเฮียอีทเองที่ผมยังต้องเรียนรู้เนี่ยผมจะเชิญมาเล่า
อืม
ให้น้องๆเพื่อนๆพี่ๆได้ฟังคือไม่ได้อยากมาขายฝันว่าเฮ้ยมาร่วมกันเถอะมาสมัครนู่นนี่นั่นผมสำหรับผมอะผมไม่เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
อืมอืม
แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวลองฟังไปเรื่อยๆเราจะรู้ว่าข้อมูลน่ะมันเด็ดจริงดีจริงอย่างเช่นอันต่อไปที่เฮียอีทจะพูดเรื่องขอนแก่นจะเปลี่ยนไปอย่างไรเนาะวันนี้เรายังไม่พูด
อืม ใช่วันนี้วันนี้วันนี้ถือเป็นน้ำ
อ่า
เรื่องสนุกเยอะ
จิ้มเออเป็นน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มเฉย
อ่าโอเคงั้นฝากยี่สิบวิเฮียอีท
ครับ co-creation ครับ อยากได้อะไรมาช่วยกันทำครับ แล้วก็ collaboration ครับ อยากได้อะไรมาช่วยกันทำครับ เสนอแนะพูดวิจารณ์ไอ้นู่นไอ้นี่ไม่มีอะไรตามมานะครับ
ครับ
แล้วก็สิ่งที่เราบอกว่าเราเป็นองค์กรตัวแทน เราอยากเป็นองค์กรตัวแทนจริงๆ ไม่ใช่ผมพูดแทนคนที่ไม่มีตัวตน แล้วก็ไม่เคยมาหาเราแล้วเราก็ไม่รู้จัก
ครับ ครับ ครับ
แล้วเราก็ไปพูดแทนใครก็ไม่รู้ มันไม่สนุกฮะ
ครับ ครับ
อยากเห็นตัวจริงๆก็เชิญชวนมาร่วมนะครับ
โอเค เยี่ยมเลย
สุดยอดครับก็วันนี้ก็ถือว่าขอบคุณมากนะครับวันนี้ที่เฮียอีทนะครับประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่นคนล่าสุดเนาะให้เกียรติมาทำพอดแคสต์กับเรากับรายการทำมาหาเรื่อง
อ่า เออ โอเค
นะครับเราเชื่อว่า ในอนาคตข้างหน้าเราคงมีเรื่องสนุกๆมาเล่าให้กันฟังอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับโอเคขอบคุณทุกคนมากครับแล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้าสวัสดี
ขอบคุณ
สวัสดี
ครับ
ครับขอบคุณมากๆครับรอนะครับ
ครับสวัสดีครับ